ดีจ้า
ได้ยกไหม
ตอนนี้น้องจัดกับน้องซันกำลังขนกล้วยขึ้นรถเสียไปปลูกจ้า
จับไว้เด้อ ห้ามปล่อยเด้อ น้องซันมันสิโง่
อะไรซอน ซอน ทำไมไม่ไปยกช่วยพี่จัดกับพี่ซัน
ล่มล่ะ แตก
ยังบูชิวชี เอาไปที่เอาไปได้ก่อนนะคะ
ได้
อาเฮ็ดเฮือเด้อค่ะ อาเฮ็ดเฮือเด้อค่ะ รอเด้อค่ะ ไปเดินลูกๆ เดินมา เดินมา เดินตามหลังพี่จัดกับพี่ซันมาแล้ว ไปน่ะ ท้าเหียนเหียน โอ้ย แล่นไปแม่ เอิ้นแม่ ไอ้จัดเอิ้นแม่ พี่ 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 ช้อนนี่พี่ พูดนะ หมาเยอะเยอะเยอะจ้า <laughs> โอ้ย ตาย อากาศน้องเหลือแดงดง ไอ้จัดระวังเนี่ย ระวังน้องซันเหยียบน้อง ซอนเข้าไปทำไมใต้รถนั่น โอ้ อีมึน ไอ้ชัน ชัน ชัน ชันค่ะ เจ๊ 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 ปึ๋ง ไป มา มา มันสองคนนี้จ้ะ ฮ้องกิดกิดอยู่ น้องแหลง อะไรชอน อิงเพิ่งขายนิดหน่อยแหลนจ้ะ ขนลงเลยค่ะ
ทำไมด่าไอ้แกเปียก ถึงน้ำ มาก่อน มาเลย มาไปนั่ง มาเลย
อีไลซอนมึงสิตกหลุมนี่ ไลซอน โอ้ย ผุ่นจะอยู่ป่าผุ่น กลับมาแล้วอ้วนผุ่น ผุ่น ตึงดึดตึงดึดมาแล้วผุ่น บ่ น้องจัดกับน้องซันกำลังยกลงอยู่จ้ะ แล้วสิกลับไปเอาอีก เพื่อที่สิมาปลูกจ้ะ นี่ เดี๋ยวเปิ้นจะให้เบิ่งตรงนี้ อันนี้คือเตรียมหลุมเรียบร้อยแล้วจ้ะ เตรียมเรียบร้อยแล้วจ้ะ ใส่ฝุ่นใส่หยังไว้แล้วจ้ะ นั่นจ้ะ ไลซอน น้องกับอ้ายกลับไปเอาอีกแล้วจ้ะ ไป ไลซอน ไลซอน เร็ว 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 เอิ้นหน่อยไหมจ๊ะ
ไลซอน
โอ้ ตกหลุมซะเนาะ ขึ้นได้ปะเนาะ โอ้ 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 อย่างด้งยืนเฝ้ากล้วยแต่ ไปเร็วๆ เลย มึงจะเอาแต่ของเรา <laughs> เฝ้าน้ำไอ้จัดเพื่อนเลยไอ้จัดเบิ่งอันนั้น ไอ้จัด <laughs>
เอาอันนี้คืนแม่เนี่ย
ว่าเมีย นั่งซ้อมเมียตีนั่น ถือเขาอุ้มแล้วถือเขาลักพาตัวแล้วใช่ด้วย หาบังหลากันลูกเมียวะนั่น โอ้เมีย โอ้ยไอ้จัดก็เป็นตะขี้เดียดไรน้องก็เป็นตาหัก ไปที่นี่ยัง
ชวบอย่างนี้
ไปอีดงยังไอ้แดงยังลูกไป ไปเร็วๆไปคนขึ้นอีก โอ้ยตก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 โอ้ย
เกียบ
ไอ้เก็บแม่นุ่งหัวเฉียบตีชอน อันนั้นนั่น ห้องเหยียบกันไม่ยังชอนไม่ยังแม่มึงนี่เก็บไปแล้ว จำปิดปิดเลยปะนี่เป็นไง อาการเป็นไงลูกแล้วฉัน
ไล่ไล่ตัวดอกก็ถอยเนาะไล่โดนต่ำ
เอาไปไปไปยังไม่หยุดฟ้องแม่มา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  เอามึงพี่จัดกับพี่สันเก็บขึ้นที่รถอีกนี่เร็ว
ขอไปกินน้ำกันเลย น่ากินน้ำเนี่ย น่ากินเนี่ย
คุณจ้ะทะลุมาอีกแล้วเมื่อกี้ถึกเตะอยู่
จอดอีกดิจอดอีกดิจอดแล้วนี่
รอบนี้เหมือนปะคะ
บ่ฮู้ค่ะน่าจะบ่เบิด
เอาคือสิหลายรอบแท้
อาจจะเบิดอาจจะบ่เบิด
เสื้อฉันนักเปียก
ฉันยกขึ้นมาฉันยกขึ้นมา มันยกขึ้นมามันบ่มีมันบ่
อ่ะเร็วๆยกเชือกกันเร็วๆยกช่วยกันมือแรงสิเลี้ยงหมาย่าง
หมูย่าง
หมาย่างคือจังคนเอิ้นซื้อเปิ้นนี่ล่ะแม่นบ่ ขี่มอไซค์ผ่านมาหั่นไหม ไอ้กูหูแว่วแล้วช่วงนี้ ไผผ่านทางเอื้อว่าเอิ้นซื้อเจ้าของหมดแล้วจ้ะ ไปได้หมดไหม
เหลืออีกอันเดียวเดียว เหลืออีกอันเดียว
เอาไรช้อนระวังพี่สันเหยียบอีกเด้อนั่น
ฮะ
ไปที่นี่ไป เหลืออีกอันนี้เหลืออีก5ต้นจ้ะ ไป ซ้อนไม่ต้องเข้าไปน้ำเขาดอกโอ้ยอีหยาบมาแม่มาแม่เขาไปแล้วมาแม่ ไปเร็วๆผุนพี่จัดไปแล้วผุน มันถึงแม่เตะปะเนี่ยทำปะงง เอไปยัง